สวัสดีครับผมป๊อปจาก Humming Car Studio นะครับ วันนี้เราอยู่ในงาน Auto Salon นะครับผม Humming มาร่วมกับ Alpine ในการเอาคอนเซปต์รถถึง 2 คอนเซปต์มาโชว์ในงานนี้ครั้งแรกในประเทศไทยครับหนึ่งคือคอนเซปต์ของ Alpine Style ชุดเครื่องเสียงที่เป็นแบบ Hi-Res ทั้งระบบนะครับ ใหม่ล่าสุดของ Alpine เลย และคอนเซปต์ที่ 2 ครับ Alpine Style ครับ การตกแต่งรถ Alpine ด้วยชุดแต่งภายนอกและชุดเครื่องเสียงที่สวยหรูสำหรับ Alpine เป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับผม คอนเซปต์แรกคือ Alpine Status หลายๆคนที่เป็นแฟน Alpine คงงงใช่ไหมครับ เพราะเราคุ้นเคยคำว่า Alpine F1 Status วันนี้คือครั้งแรกครับ ของคอนเซปต์ซีรีส์ใหม่ Alpine Status ที่เป็น Hi-Res แบบเต็มระบบ ที่เราสามารถจับต้องได้ง่ายกว่า F1 ที่มูลค่าหลักล้าน ทีนี้นะครับ วันนี้เนี่ยเราเอาของจริงมาโชว์แล้วนะครับ นี่คือซีรีส์ทั้งหมดของเขาเป็นรูปให้ดูก่อนนะครับ มีตัวเครื่องเล่นนะครับ มี DSP amp มีลำโพง 3 ทาง ลำโพง 2 ทาง และ Subwoofer เป็นอย่างไรเดี๋ยวผมพาชมครับผม มาชมเครื่องเล่นรุ่นท็อปที่สุดของ Alpine ครั้งแรกในประเทศไทยกันครับ HDS-990 นี่คือเครื่องเล่นระดับ Hi-Res ท็อปสุดของ Alpine ในตอนนี้นะครับ คอนเซปต์จะเป็นแบบ Add in หรือ Add on นะครับ ก็คือมีตัวหน้าปัดขนาดเล็ก และมีตัวเครื่องเล่นเนี่ยถูกแยกทางด้านหลังนะครับ แยกจากกันได้ คือสามารถไปติดตั้งลงรถรุ่นไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าคอนเซปต์ของเขาเนี่ยสามารถที่จะเอาวิทยุเดิมแบบเนี้ยนะครับมาเชื่อมต่อเป็น High Level เข้าไปด้วยก็ได้ ฉะนั้นคุณสามารถทำให้รถของคุณมีคุณภาพเสียงแบบ Hi-Res จากตัวนี้ได้ ไฮไลท์นะครับก็คือการรองรับ 24 บิตทุกรูปแบบเลยนะครับในการใช้ทั้งส่วนของ ไฟล์อย่าง DSD ก็สามารถรองรับไฟล์ WAV ไฟล์ FLAC นี้ basic มาก ทีนี้เราสามารถใช้กับคอนเทนต์รุ่นใหม่ครับ ในการใช้ร่วมกับสมาร์ทโฟนได้ก็คือเราสามารถเสียบ USB นะครับเข้าทางด้านที่ตัวเครื่องทั้ง iPhone นะครับและ Android คุณสามารถใช้เป็น USB DAC ได้แล้วนะครับ เรียกว่าเล่น Hi-Res จากสมาร์ทโฟนออกเข้าสู่รถยนต์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยครับผม ทีนี้ของเขาเนี่ยมันส่งเป็น Optical out นะครับไปเข้า DSP amp ที่เข้าเซตกันเดี๋ยวผมพาไปชมทางด้านหลังนะครับ ในแง่ของการถ่ายทอดกันบ้างก็คือจะมีลำโพงในเซตเนี่ยเป็น 3 ทางนะครับกับ 2 ทางอยู่ทางด้านหลัง ให้เราสามารถเลือกเล่นได้ตามความต้องการแต่ใครชอบสุดๆนะครับเป็น 3 ทางเลยที่สามารถรองรับความถี่ระดับ Hi-Res ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมาก ทีนี้ tweeter ตัวนี้จะเป็น tweeter ตัวใหญ่หน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดใครต้องการ tweeter ตัวเล็กเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีมาจำหน่ายที่หลัง ซึ่งสามารถติดตั้งได้ง่ายกว่าเป็นเซตนี้ แต่นี่คือชุดแรกที่เอามาโชว์ในงานนี้ครับผม ทางด้านหลังคือไฮไลท์เลยนะครับ ก็คือชิ้นนี้ครับ นี่คือ DSP amp และผมมั่นใจเลยว่านี่คือ DSP amp ที่ดีที่สุดในตลาดในตอนนี้เลยครับ เพราะคุณสามารถได้ดิจิตอลแบบ 100%เมื่อสักครู่เนี่ยเข้ามาสู่ตัวเครื่องนะครับ และมีความแม่นยำสูงมาก และสามารถถ่ายทอดเป็น power amp ออกไปได้ถึง 14 channel นะครับ ถือว่าเยอะมากไม่ว่า system คุณเป็นแบบไหน 3 ทางแบบไหนคุณก็สามารถรองรับจาก DSP amp ตัวเดียว ตัวนี้เลยถือว่าเป็นไฮสุดๆนะครับ ทางด้านล่างเป็นแอมป์นะครับ งานนี้ถือว่ามาโชว์ เพราะว่ากว่าจะได้จำหน่ายจริงๆเนี่ยคงอีกหลายเดือนมากๆ เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าได้มาโชว์ก่อน และด้านนี้คือ Subwoofer ขนาด 11 นิ้วนะครับผม นี่คือการโชว์ครั้งแรกนะครับ แต่ถ้าเกิดใครต้องการดูรายละเอียดแบบเชิงลึกว่าแต่ละตัวมีดีไซน์ยังไงนะครับ สามารถไปดูคลิปบนนี้ได้ครับ เราเคยทำรีวิวแบบจัดเต็มครบไปแล้ว นี่คือคอนเซปต์ของ Alpine Style ถ้าเกิดใครอยู่ในช่วงของ Auto Salon นะครับ สามารถมาฟังได้ แต่ถ้าเกิดใครมาไม่ทันและเพิ่งมาเห็นคลิปตอนหลังนะครับ ที่ Humming ของเรานะครับจะมีห้องเลยครับ ห้องลองเสียงที่เป็น Alpine Style Room ให้คุณสามารถฟังเซตนี้ได้จริง ๆ ก็สามารถฟังที่ร้านได้ครับผม คอนเซ็ปต์ที่2นะครับเป็นคอนเซ็ปต์ของ Alpine Style คือการตกแต่งรถ Alphard ทั้งคัน ทั้งภายนอกและชุดเครื่องเสียงภายในครับ เพราะว่า Alpine สามารถตกแต่งได้ทั้งคันเลย นี่คือการเปิดตัวครั้งแรกนะครับของชุดแต่ง Alpine ปกติเนี่ย Alpine ในญี่ปุ่นใช้ Alpine Style ในการทำชุดแต่ง Alphard อยู่แล้ว แต่วันนี้ครับ Alpine สร้างชื่อใหม่ชื่อว่า News ครับผม เป็นชุดแต่งทั้งคันแบบสวยงามดูโอเค และลงตัวมากสำหรับความบันเทิงของครอบครัวนะครับคันนี้มีการติดตั้งจอขนาดใหญ่ 11 นิ้ว จอทางด้านหลัง 12.8 นิ้วที่เรียกว่าลงตัวมาก ๆ และทำระบบของ Apple TV ลงไป มีอินเทอร์เน็ตบนรถสามารถสตาร์ทรถพร้อมใช้งาน เดี๋ยวผมพาไปชม อยากให้ชมงาน sound ทางด้านหลังดูก่อนครับ นี่คืองาน sound โชว์ของรถคันนี้ จริง ๆ แล้วเราคงไม่ได้ติดตั้งแบบนี้ในรถทั่ว ๆ ไปนะครับ แต่นี่คืออยากจะโชว์ให้ดูว่าในคอนเซ็ปต์ของ Alpine Style คันนี้ติดตั้งอะไรบ้าง จะมี DSP amp นะครับ 0850X นะครับ มี power amp 2 เครื่องเป็น 4 channel ตัวหนึ่ง เป็น mono ตัวหนึ่งปกติเนี่ยเราสามารถซ่อนในคอนโซล และในส่วนของเบาะซ้ายเบาะขวาได้ ทางด้านนี้ครับเป็น sub ขนาด 10 นิ้วในซีรีส์ S นะครับ ถ้าเกิดเราติดตั้งจริงๆที่ร้านนะครับ เราสามารถซ่อนทั้งหมดเนี่ยเข้าไปในรถ รวมไปถึงตัวตู้ใบนี้เราสามารถตีตู้เสร็จแล้วเราสามารถปิดแผงทั้งหมดได้เหมือนเดิม รวมถึงหลุมยางอะไหล่เนี่ยก็ยังสามารถวางได้เหมือนเดิมทุกอย่าง เรียกว่าให้ความเดิมๆแต่คุณภาพเสียง high-end ของ Alpine ทีนี้ไฮไลท์ของลำโพงชุดหน้าเป็นแบบ Lift Up ที่ยกตัวขึ้นได้ เป็นเซตแบบตรงรุ่นเดี๋ยวผมพาชมข้างในครับ มาดูจอหน้ากันก่อนนะครับ เป็นจอขนาด 11 นิ้วรุ่นท็อปล่าสุด iLX F511E นะครับ คอนเซ็ปต์ของ Humming คือการติดตั้งให้ดูเข้ารูปกับ body เดิมของรถนะครับ การตั้งสวยงามมากนะครับผมแบบเข้ารูปมากพอดีกับตัวกรอบและไม่บังแอร์เลยมีขอบโครเมียมสวยๆที่รับเข้ากับโครเมียมของตัวรถได้อย่างลงตัวมากๆครับ ทีนี้นอกจากขนาดจอที่ใหญ่แล้วนะครับ สามารถรองรับคุณภาพเสียงแบบ Hi-Res ได้ เราสามารถใช้ CarPlay แบบ Wireless ได้เลยครับ สามารถดูแอปต่างๆ ที่อยู่ใน iPhone เราแบบขนาดใหญ่โตมากๆครับ นี่ครับ ผมจะลองให้ดูทำดูแผนที่เนี่ย ขนาดไซส์ใหญ่เบิ้ม กดค้นหาง่ายอย่าไปไหนสามารถนำทางได้เลย นี่ครับ FM ตัวขนาดใหญ่ครับแบบนี้เลยครับ ไซส์โตมากๆนะครับ เราสามารถรองรับการเล่น HDMI ในการเชื่อมต่ออย่างคันนี้เนี่ยเราเชื่อมต่อกับ Apple TV ด้วยนะครับเนี่ยเราสามารถเล่นแอปพลิเคชันต่างๆ ได้หมดเลยอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวผมพาชมคอนเซปต์ว่าทำงานยังไง จอหน้าจอหลังเล่นเหมือนกันนะครับ แล้วก็จอหน้าเนี่ยสามารถแยกในส่วนของการใช้แผนที่ได้ด้วยนะครับ ในแง่ของคุณภาพเสียงนะครับ เรามีดอกลำโพงที่เรียกว่าไฮไลท์และไม่เหมือนใครสวยหรูที่สุดสำหรับ Alphard นี่ครับ ดอกลำโพง Lift Up ครับ ดอกนี้จะยกตัวขึ้นนะครับ เมื่อสตาร์ทรถแล้วยุบตัวลงได้ผมทำให้ดูครับแบบนี้จึ๊บ กดขึ้นมา นี่ครับ นี่คือเรียกว่าความสวยงามมากเหมือนชุดแต่งภายในรถที่สวยหรูแต่มีคุณภาพเสียงที่ไพเราะในเซตของเขานะครับลำโพงหลังก็เป็นลำโพงแบบเข้ารูปด้วยเช่นกันนะครับผมสำหรับความบันเทิงทางด้านหลังนะครับ นี่คือจอพรีเมียมที่สุดของตลาดสำหรับ Alphard และ Vellfire เลยครับ ขนาด 12.8 นิ้วของ Alpine ไฮไลท์เขาคือเป็นตรงรุ่นสำหรับรถรุ่นนี้ และมีระบบ Plasma Cluster ที่สามารถฟอกอากาศดีๆ ให้กับคนทางด้านหลังนะครับ ทีนี้คอนเซ็ปต์ของการใช้งานในคันนี้คือเชื่อมต่อกับ Apple TV ข้างหลังสามารถควบคุมได้ง่ายและรวดเร็วที่สุดนะครับ ไม่ต้องให้คนข้างหน้าควบคุม ทีนี้คำถามคืออินเทอร์เน็ตมาจากไหน คันนี้เรามีเราเตอร์พร้อมซิมนะครับที่ทำงานเมื่อสตาร์ทรถเชื่อมต่อให้ทันที โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเชื่อมต่อ hotspot ให้ยุ่งยาก ทีนี้ไฮไลท์คันนี้คือว่าเมื่อเราเชื่อมต่อแบบนี้นะครับ ข้างหลังควบคุมข้างหน้าก็ขับรถอย่างปลอดภัย สมมติผมจะลองเปิดสักคลิปหนึ่งผมเอาคลิปนี้เดี๋ยวดูอย่างนี้นะครับ เล่นแล้ว ทีนี้คนขับรถทางด้านหน้านะครับ ก็สามารถที่จะไปกดเพื่อใช้แผนที่พร้อม ๆ กันได้ เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนจะไปนะครับ ข้างหลังอยากสั่งเสียง ควบคุมได้ตามใจครับเร่งเองเลยครับ อยากเร่งอยากลดทำได้หมดเลยครับ ทีนี้เพลงแรงนะ เดี๋ยวผมจะเดินเอื้อมหน้าไปกดให้เป็นแผนที่แบบนี้ครับ กดมาปุ๊บใช้ CarPlay นะครับ กดแผนที่นะครับ แล้วก็นำทางไปได้เลยแบบนี้ครับ เริ่ม รับชมไปนำทางพร้อม ๆ กัน อยากดูด้วยก็กดไม่ยากครับหนึ่งที ดูที่คนครับ นี่คือคอนเซปต์ของ Humming Car Studio ในการดีไซน์ชุดเครื่องเสียงสำหรับครอบครัวได้อย่างลงตัวมาก ๆ ครับ อันนี้คือไฮไลท์นะครับของ Humming และ Alpine ที่มาร่วมกันใน Auto Salon 2022 นี้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้มานะครับ และได้ดูชมคลิปนี้ อยากสัมผัส Alpine Style ครับ สามารถแวะไปที่ Humming Car Studio ของเราครับ บนถนนศรีนครินทร์ใกล้ๆห้างซีคอนสแควร์ที่นั่นนะครับจะมีห้องคอนเซปต์ฟังเพลงของ Alpine Style ทั้งคัน รวมไปถึง Alpine ในทุกรุ่นนะครับ ถ้าใครชอบเครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเรา และอย่าลืมครับ กดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อให้คุณไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่จาก Humming Car Studio ครับผม สวัสดีครับ